เมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้เดินทางไปที่ตลาดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ตลาดเก่าสามชุกนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณทางทิศตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ติดกับที่ที่ว่าการอำเภอสามชุกนะครับ ซึ่งตลาดสามชุกมีผู้ที่ทำคลิปไว้เป็นจำนวนมาก ส่วนของผมเนี่ยขอร่วมทำด้วยกันแล้วกัน ซึ่งจะใช้มุมมองของผมนะครับในการที่จะ ให้รายละเอียดบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับชุมชนแห่งนี้นะครับ เท่าที่ผมพอจะพูดได้นะครับ แล้วก็นำเสนอสำหรับผู้ที่ขาดโอกาสนะครับ ที่ไม่ได้มาที่นี่ หรือในบางครั้งท่านอาจจะมาที่นี่ ท่านดูคลิปนี้ท่านจะได้เข้าใจนะครับ หรือท่านเห็นแล้วท่านก็อยากจะมาครับนะครับ ก็ตัดสินใจมาได้เลยนะครับ ที่ตลาดสามชุก การเดินทางก็มาจากทางด้านของสายกรุงเทพสุพรรณ พอเลยสุพรรณมาก็เลยศรีประจันเลยศรีประจันมาก็ ทางระยะหนึ่งครับ ประมาณสักยี่สามสิบ ยี่สิบกิโลนะครับ ก็จะถึงสามชุก ถ้าก็มองทางด้านขวาเอาไว้ ด้านซ้ายเอาไว้แล้วกันนะครับ ก็เลี้ยวข้ามสะพาน เลี้ยวรถทางซ้ายก็ข้ามสะพานมา ที่สามชุกนั้นนะครับ นอกจากจะมีตลาดเก่าแล้วนะครับ ก็ยังมีประตูน้ำสามชุก มีทางเรือสัญจรสามชุก ที่เขาให้เรือนั้นผ่านแม่น้ำ ท่าจีนนะครับ ขึ้นล่องได้โดยสะดวกเลยนะครับ ทั้งๆที่แม่น้ำนั้นมันมีความลาดชันเป็นอย่างมากเลย และประตูน้ำสามชุกนี้นะครับ ก็ยังเป็นสถานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงใช้เป็นที่เยี่ยมเยียนประชาชนเมื่อครั้งเสด็จมาเยี่ยมประชาชนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขณะที่ท่านดูภาพไปนี้ผมขออ่านข้อความของที่เขาประกาศและติดเอาไว้ที่ตลาดสามชุกนะครับ สามชุกได้รับสามชุกได้ยูเนสโก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ประกาศมอบรางวัลด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาขาต่างๆ ปรากฏว่า รางวัลแห่งคุณความดีหรือ Award of Merit จำนวน สี่ รางวัล หนึ่งในนั้นตกเป็นของชุมชนชาวอำเภอสามชุกและตลาดสามชุก ในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปี เนื่องจากประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูตลาดที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมให้กลับมาดีดังเดิม โดยโครงการฟื้นฟูชุมชนนี้ยังเป็นการสร้างความตื่นตัวเกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกพื้นบ้าน และเป็นตัวอย่างสำคัญในการกระตุ้นให้ชุมชนที่มี คุณค่าทางประวัติศาสตร์อื่นๆดูแลรักษาชุมชนของตน ส่วนอีกสามรางวัลเป็นรางวัลที่จีน ฟื้นฟูอาคารหวยไหลหู เจ็ดเก้าหก ในนครเซี่ยงไฮ้ที่อินเดียฟื้นฟูอาคาร วาย เอ็ม ซี เอ Students Bank ในนครมุมไบ และในนิวซีแลนด์ฟื้นฟูอาคาร Waterworks ในนครโอ๊กแลนด์ สำหรับรางวัลที่ตลาดสามชุกได้รับเป็นรางวัลเดียวกันกับรางวัลที่ยูเนสโกเคยมอบให้กับวัดปงสนุกจังหวัดลำปาง สำหรับวัดปงสนุกนั้นเข้าไปดูได้นะครับในวัดดีทั่วไทย นะครับ นอกจากนั้นท่านก็ดูอีกนะครับพายเรือทั่วไทย ปราสาทหินทั่วไทย แล้วก็ ทางสัญจรอ่าทาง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 สัญจรทั่วอ่าทางเรือสัญจรทั่วไทยนะครับมีอีกหลายที่เลยนะครับท่านดูตามปกนะครับปกของ อี พี นะครับ นะนอกจากนั้นนะครับตลาดสามชุกนั้นก็ยังเป็นที่ที่รวบรวมนะครับนะครับสิ่งต่างๆเอาไว้มากมายทั้งประวัติศาสตร์และความเป็นไปของชีวิตผู้คนและในสุพรรณก็ยังมีที่อื่นอีกนะครับเช่นที่ตลาดเก้าห้องด้วยนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับเป็นแม่น้ำที่แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทไหลไปลงอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อผ่านทางด้านของจังหวัดจังหวัดสุพรรณเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรี แต่ถ้าไปผ่านของอำเภอนครจังหวัดนครปฐมนะครับเรียกว่าแม่น้ำนครเยศรี แต่ปลายแม่น้ำนั้นเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนซึ่งเป็นชื่อถ้าเป็นชื่อของข้าราชการทั่วไปก็คือแม่น้ำท่าจีนนะครับแม่น้ำสุพรรณเป็นแหล่งทำนาที่สำคัญเพราะมีระบบการชลประทานแรกสุดของลุ่มเจ้าพระยาคือเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท ทำให้มีโรงสีขนาดใหญ่เกิดขึ้นหลายแห่ง ตลาดสามชุกจึงเป็นตลาดค้าข้าวที่สำคัญ มีทั้งท่าข้าวและท่าถ่าน ถ่านก็คือถ่านต้มนะครับ ทำให้ตลาดสามชุกไม่จำกัดอยู่เฉพาะริมน้ำเท่านั้นแต่ขยายมาเป็นห้องแถวไม้เรียงรายเป็นซอยต่างๆแต่ละปีมีการเก็บภาษีอากรได้จำนวนมากมีการตั้งนายอากรแรกคือขุนจำนงจีนารักษ์อันนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับซึ่งปรากฏว่าบ้านของท่านยังมีอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ การพัฒนาตลาดสามชุกเชิงอนุรักษ์ ได้เกิดจากการดำเนินการกิจกรรมต่างๆและได้รับความร่วมมือจากภาคีท้องถิ่นด้วยดีเช่นการฟื้นฟูตลาดสามชุกการทำความสะอาดตลาดการอนุรักษ์อาคารสถาปัตยกรรมเก่าการปรับปรุงบ้านขุนจำนงจีนารักษ์อาคารไม้สามชั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตชีวา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกคนรุ่นหลังให้เห็นคุณค่าในการอนุรักษ์และการเก็บรักษาถ่ายทอดประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชนไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและท้องถิ่นตระหนักในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมเป็นมรดกให้ลูกหลานพัฒนาตลาดสามชุกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และประวัติศาสตร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของตลาดต่อไป ตลาดสามชุกประกอบด้วยห้องแถวไม้สองข้างอยู่ระหว่างทางเดินหรือเรียกว่าซอย มีทั้งหมดสี่ซอยและ และส่วนหนึ่งสร้างอยู่บนพื้นที่ดินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่มีสภาพและรูปแบบควรค่าต่อการอนุรักษ์ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และด้านสถาปัตยกรรมพื้นที่ซอยซอยที่หนึ่งและห้องแถวริมน้ำเป็นของเถ้าแก่เปี้ยวแช่เจงหรือเรียกตลาดเถ้าแก่เปี้ยว พื้นที่ซอยที่สองเป็นของนายหุยแช่เหง นายอากรคนแรกของอำเภอสามชุกซึ่งต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้รับ ให้พระราชทานเป็นขุนจำนงจีนารักษ์ตำแหน่งกรรมการพิเศษในจังหวัดสุพรรณบุรีและส่วนหนึ่งเป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พื้นที่ซอยสามและซอยสี่เป็นของเฒ่าแก่เนียมแซ่โค้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ชาวจีนก็เข้ามาชาวจีนก็เดินทางเข้ามาจากประเทศมามาจากประเทศจีนมาเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เดือเรือสำเภาพอเข้ามาก็มีงานสองอย่างใหญ่ๆก็คืองานชิ้นแรกก็คือการสร้างทางรถไฟและงานที่สองก็คือการขุดคลองชลประทาน นะครับชาวจีนเข้ามาก็มาใช้แรงงานแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเป็นผู้ค้าขายแล้วก็รวบรวมที่ดินซื้อที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยแล้วก็รวมขึ้นมาเป็นปึกแผ่นขึ้นมานะครับสำหรับสุพรรณบุรีก็แน่นอนแล้วครับเพราะอยู่ที่แม่น้ำท่าจีนและเป็นจุดที่ชาวจีนเข้ามาคือที่มหาชัยท่าฉลอมจากนั้นชาวจีนก็ล่องเข้ามานะเข้ามาลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับตามแม่น้ำท่าจีนก็จะมีชุมชนชาวจีนเป็นระยะทุกจุดเลยนะครับและในขณะเดียวกันทางด้านของรถไฟนั้นก็มีการสร้างทางรถไฟจากหนองประดุกนะครับมาที่สุพรรณบุรีก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับหลังจากที่คนจีนเหล่านี้ได้สร้างใช้แรงงานนะครับในการในการทำงานแล้วพออายุมากขึ้นเลิกวัยกลางคนก็เริ่มจะหาที่อยู่นะครับลงหลักปักฐานเริ่มค้าขายจึงเป็นชุมชนนะครับนี่ก็คร่าวๆของ การพัฒนาของชาวจีนในยุคสมัยรัชกาลต้นต้นต้นรัตนโกสินทร์ถึงกลางรัตนโกสินทร์นะครับ หมู่อาคารไม้สองชั้นเรียงรายเป็นแถวบนพื้นที่กว้างขวาง สะท้อนถึงชุมชนที่พัฒนามาจากการเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนค้าขายทางน้ำที่เคยรุ่งเรืองมารุ่งเรืองมากแห่งหนึ่งเป็นที่รวมของผู้หลากผู้คนหลากหลายโดยเฉพาะชาวจีนที่ทำมาค้าขายมีศาสมีศาสนสถานเช่นศาลเจ้าวัดในฝั่งตลาดโรงโรงมหรสพร้านกาแฟโรงแรมร้านค้าทองคำร้านถ่ายรูปร้านขายยาโบราณร้านเสริมสวยร้านรวงต่างๆมากมายที่ขึ้นชื่อว่านำสมัยในระยะนั้นหลายคนรู้สึกผูกพันกับสถานที่นี้แห่งนี้ในฐานะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพของชุมชนตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ พิพิธภัณฑ์ขุนจำนงจีนารักษ์แหล่งรวมองค์ความรู้ของท้องถิ่น อาคารพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะครับคือที่ที่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับเป็นบ้านของขุนจำนงจีนารักษ์ตั้งอยู่ในตลาดสามชุกบริเวณซอยสองลักษณะเป็นอาคารไม้สามชั้นสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองสี่ห้าเก้า อายุกว่าเก้าสิบปีมาแล้ว นางเขี้ยวยี่จีนารักษ์ทายาทคนปัจจุบันได้อนุญาตให้คณะกรรมการพัฒนาตลาด สามชุกปรับปรุงบ้านจัดสรรจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ของท้องถิ่นและส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ของชุมชนกระบวนการการเรียนรู้ของชุมชนการจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ชั้นที่หนึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์สังคมท้องถิ่นความเป็นมาของเมืองสามชุกและภาพลายเส้นเกี่ยวกับตลาดสามชุก ชั้นที่สองจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติขุนจำนงจีนารักษ์เจ้าของบ้านสามชั้นภาพถ่ายเก่าและสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันชั้นที่สามจัดแสดงเป็นนิทรรศการหมุนเวียนเป็นสถานที่สำหรับประชุมและสัมมนาของพิพิธภัณฑ์นอกจากนี้ยังจัดแสดงภาพถ่ายที่ระลึกของบุคคลต่างๆที่ได้ซึ่งได้มอบให้นะครับ ซึ่งบ้านสามชั้นที่สร้างด้วยไม้เนี่ยอาคารสามชั้นเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับ นะครับมีน้อยมากผมก็พยายามจะเก็บรวบรวมตรงนี้เอาไว้นะครับจะจัดเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่รวบรวมเอาไว้นะครับ ความเป็นมาของชื่อสามชุกปรากฏในประวัติศาสตร์วัดสามชุกและนิทานย่านสุพรรณบุรีว่าสุพรรณบุรีว่าบ้านสามชุก มีวัดสามชุกเป็นวัดประจำหมู่บ้านตั้งอยู่ทางตะวันตก มีท่าสำหรับชาวบ้านนำโคกระบือลงน้ำ เป็นท่าขนาดใหญ่เกวียนล้อขึ้นลงได้สะดวกท่ายาง ที่พวกชาวบ้านชาวป่า ลาวกะเหรี่ยงนำมาบรรทุกเกวียนมาขาย ให้ชาวเรือระหว่างรอสินค้าพวกชาวบ้านตัดไม้ไผ่มาสานเป็นภาชนะสำหรับใส่สินค้าเรียกว่ากระชุกหรือสีชุกต่อมาชาวบ้านละแวกนี้จึงพากันเรียกว่าบ้านกระชุก หรือบ้านสามชุกนั่นเป็นเหตุหนึ่งแต่บางสมมติฐานในปัจจุบันก็มองว่ามองถึงความเป็นไปได้ที่สามชุกเป็นแหล่งของการเส้นทางคมนาคมทางน้ำสามารถติดต่อได้ทั้งเขตป่า เขาทางด้านตะวันตกและชุมชนทาง เมืองสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรีก็ควรนับว่าเป็นอีกข้อหนึ่ง ทำนอง ทำนองร้อยกองของครูสิริ บ้านสามชุกได้เขียนเอาไว้ดังนี้บ้านยายมีตาผู้อยู่ข้างใต้ถัดขึ้นไปถึงบ้านตะเลื่อนจันตะรื่นจัน เจียวเจียวเจ้าขายของกันพันละวันทั้งถ่านทั้งข้าวอยู่มากมี เข็นถ่านเข็นข้าวมาถึงท่าตีราคาถ่านข้าวกันอึงมี่หยุดพักลง จากเกวียนมาทันทีสูบบุหรี่นั่งพักกายสบายอารมณ์ ปลดแอกปลดเกวียน เอาควายออก ไล่ลงกรอกกินน้ำกันขม ผู้คนอาบน้ำสบายคลายอารมณ์เสียงขมเสียงขมขมคือเสียงดังเบิกบานสำราญใจนะครับก็อ่านข้อความของเขานะครับก็ให้เห็นว่าตรงสามชุกนั้นก็คือจุดที่มีการนำของป่าหรือสิ่งของต่างนั้นมาขายมาลงเรือกันนะครับแล้วเขาบอกว่าเอาเอาเกวียนเนี่ยลงไปข้างล่างเลยลงในลงไปในในคลองในในแม่น้ำนะก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมเคยเมื่อประมาณสักสี่สิบปีผมเคยมาที่สุพรรณมาทำงานก็ปรากฏว่าก็เห็นเขา เอาเกวียนเอาควายนะครับทั้งเกวียนทั้งควายเลยครับไล่ลงมาในน้ำเลยนะครับแล้วเกวียนเอาควายก็นอนในน้ำแล้วเกวียนก็อยู่ในน้ำแต่เป็นเกวียนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเล่มหนึ่งนะครับที่สุพรรณนี้มีความยาวมีความสูงของล้อเนี่ยประมาณสอง สองร้อยยี่สิบเซนติเมตร ผมซื้อไปจากสุพรรณนี่แหละครับนะฮะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านแล้วก็นำเสนอเอาไว้ใน YouTube ใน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  Facebook เรียบร้อยนะครับชื่อเดียวกันกับพิพิธภัณฑ์นั่นแหละครับเอาละครับจากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็อ่านต่อนะครับลุ่มน้ำท่าจีนลุ่มน้ำท่าจีนเป็นพื้นที่สำคัญของการตั้งถิ่นฐานทางการเกษตร หนึ่งในที่ราบภาคกลางกำเนิดจากลำน้ำสาขาที่แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภอเดิมบางนางบวชผ่านอำเภอเข้าสู่นะครับเข้าสู่แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับถึงของจังหวัดชัยนาทนะครับนะครับผ่านอำเภอสามชุกอำเภอศรีประจันอำเภอเมืองอำเภอสองพี่น้อง เรียกแม่น้ำตอนนี้ว่าแม่น้ำสุพรรณเมื่อเข้าสู่จังหวัดนครปฐมเรียกว่านครชัยศรีและไหลผ่านสมุทรสาครอ่าวไทยเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนรวมความยาวความยาวทั้งสิ้นสองร้อยกิโลเมตรอ่ะครับก็ยืนยันนะครับผมได้พายมาสองร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับตั้งแต่ทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงนู่นเลยนะครับวัดบางยะแพรก ที่มหาชัยเลย แม่น้ำท่าจีนมีลำคลองสาขามากมายเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ทำให้มีการพัฒนาของบ้านเมืองตั้งแต่ยุคเริ่ม ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์สมัยทวาราวดีลพบุรีอยุธยาและนโกสินทร์อ่ะนะครับตอนนี้ผมแทรกนิดนะครับก็สมัยทวาราวดีก็คือก่อนขอมนะครับก่อนขอมทวาราวดีแล้วก็มาขอมแล้วก็มามามาสุโขทัยแล้วก็มาอยุธยาแล้วก็มารัตนโกสินทร์นะครับทวาราวดีก็พันกว่าปีนะครับเมืองทวาราวดีจุดต่างๆทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของ ดงละครนะครับหรือศรีมหรสพผมก็ไปทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับติดตามได้เลยนะครับสืบเนื่องไปสืบเนื่องมาโดยไม่ขาดไม่ขาดระยะตอนที่ผมอ่านนะครับบ้านเมืองที่สำคัญในลุ่มน้ำได้แก่เมืองสุพรรณบุรีเมืองนครชัยศรีและเมืองท่าจีนเมืองท่าจีนก็สมุทรสาครแม่น้ำท่าจีนยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อกับชุมชนสำคัญอื่นๆได้ไม่ยากนักทั้งสามารถติดต่อกับกรุงเทพได้สะดวกดังนั้นความเจริญทางวัตถุและความมั่นคงทางเศรษฐกิจการค้าจึงหลั่งไหลมาสู่บ้านเมืองฝั่งลำน้ำท่าจีนสะสมเป็นเวลานานและเฟื่องฟู ถึงขีดสุดเมื่อราวหนึ่งร้อยปีนะครับจากสุพรรณบุรีนี่จะไปกรุงเทพนี่ก็เส้นทางหนึ่งก็ครับนะครับคือมีเรือโดยสารครับนะฮะช่วงทางด้านของสุพรรณขึ้นมาถึงสามชุกนี่ก็อาจจะเป็นเรือสารโดยสารขนาดเล็กหน่อยเป็นเรือแท็กซี่นะครับเป็นเรือไม้นะครับแล้วก็ติดเครื่องกลางลำนะเสียงไปดังป้อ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 งนะครับผมเคยเคยติดเครื่องนี้นะครับก็เป็นคนที่โชคดีนะครับก็น่าจะเป็นเรือลำสุดท้ายของแม่น้ำท่าจีนนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับแล้วก็เคยได้ขับด้วยนะครับเป็นเครื่องเผาหัวก่อนจะใช้งานเนี่ยครับเขาจะเอาเกียมฟู่เนี่ยไปเผาที่หัวมันก่อนให้มันร้อนให้มันแดงเลยนะครับแล้วเขาก็เอาเท้าเนี่ยไปถีบลูกผู้เล่ลูกลูกผู้เล่ลูกที่ลูกผู้เล่เนี่ยให้มันหมุนก็กักกึกกักแล้วก็โป้งโป้งโป้งนะครับนะครับตอนนี้เด็กๆก็สนุกดีนะครับ เอาละครับจากนั้นนะครับก็ไปถึงสุพรรณสุพรรณก็จะมีเรือตอนนี้เป็นเครื่องดีเซลแล้วครับนะเป็นเรือสองชั้นนะครับตอนหลังก็เป็นชั้นเดียววิ่งรับส่งผู้โดยสารล่องแม่น้ำท่าจีนลงไปนู่นเลยถึงสมุทรสาครเลยนะครับระหว่างทางก็นั่งไปนะครับก็ถึงเวลาเขาจะรู้นะครับแถวสามพรานเนี่ยที่หน้าอำเภอสามพรานเนี่ยเรือเนี่ยจะมาจอดมาจากสุพรรณมาจอดตรงนี้เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนเวลาที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมาถึงสามพรานเนี่ยขาขึ้นเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองโมงนะครับผมใช้บริการพอสมควรตรงนี้นะครับนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็หวังว่าในระหว่างที่ผมให้ข้อมูลหรืออ่านข้อความของเอกสารที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ขุนจำนงจีนารักษ์นะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมมาถึงห้าครั้งแล้วครับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ท่านก็คงเห็นภาพมาโดยทั่วทั่วแล้วนะครับ นะครับถ้าท่านชอบภาพไหนท่านก็หยุดดูภาพนั้นได้ใช่ไหมครับสมัยนี้มันทำไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอ จบเรื่องราวของตลาดสามชุกในส่วนที่ผมนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ